สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยปักกิ่งและมหาวิทยาลัยชิงหัว
วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:35 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ศาสตราจารย์ห่าวผิง เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำมหาวิทยาลัยปักกิ่ง และประธานสภามหาวิทยาลัยปักกิ่งพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์ด้านการศึกษาระหว่างไทยจีนที่มีต่อกันมายาวนาน ผู้บริหารมหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยและเรื่องการตั้งวิทยาเขตแห่งใหม่ที่เขตชางผิงขยายสาขาวิศวกรรมสมัยใหม่เพื่อการพัฒนาประเทศ มหาวิทยาลัยปักกิ่งร่วมมือกับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขียนตำราสอนภาษาจีนเพื่อนักเรียนไทยทุกระดับช่วยให้การเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้า อธิการบดีกราบบังคมทูลว่าความสัมพันธ์ด้านต่างๆระหว่างไทยจีนโดยเฉพาะด้านการศึกษาเป็นไปได้เพราะทรงสนพระทัยและทรงพระราชอุตสาหะส่งเสริมให้มีขึ้นอย่างสม่ำเสมอตลอดมาทำให้คนไทยสนใจเรียนภาษาจีนมากขึ้นและคนจีนเรียนภาษาไทยสนใจไปศึกษาที่ไทยมากขึ้น ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันปัญญาประดิษฐ์มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ผู้อำนวยการสถาบันกราบบังคมทูลเรื่องความเป็นมาและโครงการต่างๆที่น่าสนใจ รวมถึงการสาธิตควบคุมหุ่นยนต์ด้วยปัญญาประดิษฐ์และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ประพันธ์บทเพลง ประดิษฐ์ทำนองตามท่ารำสถาบันปัญญาประดิษฐ์มหาวิทยาลัยปักกิ่งเน้นทำการวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์เปิดสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอก ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านการแพทย์ ด้านศิลปะและการดนตรีเป็นต้น ปัจจุบันมีการประมวลวิชาต่างๆทุกแขนงสาขา ใช้การวิจัยปัญญาประดิษฐ์เป็นแกนหลัก สถาบันจึงเป็นหน่วยงานหลักบูรณาการความรู้ทุกภาคส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่ทำงานได้รอบด้านเหมือนคน และปัญญาประดิษฐ์เฉพาะทางเช่นดนตรีเป็นต้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงเรียนประถมศึกษามหาวิทยาลัยปักกิ่ง โรงเรียนนี้เปิดสอนเมื่อปี 2449 สังกัดมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ปัจจุบันมีนักเรียนประมาณ 2,200 คน บุคลากร 192 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนโรงเรียนแห่งนี้ครั้งหนึ่ง เมื่อปี 2544โรงเรียนประถมศึกษามหาวิทยาลัยปักกิ่ง ดำเนินโครงการโรงเรียนพี่น้อง ร่วมกับโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี 2561 เพื่อส่งเสริมและแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวัฒนธรรม ตลอดจนสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนไทยจีนให้ใกล้ชิดกัน โอกาสนี้ทรงพระอักษรพู่กันจีนว่ายู่เหรินหว่อทูมีความหมายว่าสอนคนดุจการรดน้ำบำรุงดิน พระราชทานโรงเรียนประถมศึกษามหาวิทยาลัยปักกิ่ง เวลา 11 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริการนานาชาติ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ตั้งพระกรยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนมหาวิทยาลัยปักกิ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาอักษรจีนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง เมื่อปี 2544 หลังจากนั้นมหาวิทยาลัยปักกิ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เรื่องการให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นี้ จีนมีกฎว่าเมื่อมหาวิทยาลัยได้ให้แล้ว มหาวิทยาลัยอื่นจะไม่มีสิทธิ์ให้อีก ถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีมติจากสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนมหาวิทยาลัยปักกิ่งแล้ว 18 ครั้งทรงเป็นศิษย์เก่าดีเด่นสานสัมพันธ์ให้ไทยจีนให้แน่นแฟ้นและจะขยายความร่วมมือให้เพิ่มขึ้นเรื่อยไป
工作人员。
เวลา 13:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของสถาบันการพัฒนาแห่งชาติและสถาบันความร่วมมือและการพัฒนาใต้ๆมหาวิทยาลัยปักกิ่งมีนายหลินอี้ฟูนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของประเทศดำรงตำแหน่งคณบดีสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สถาบันพัฒนาแห่งชาติตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 มีหน้าที่ส่งเสริมการเรียนรู้บูรณาการวิชาการแขนงต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจจีนให้ก้าวหน้าส่วนสถาบันความร่วมมือและการพัฒนาใต้ๆเป็นที่รวมประสานงานหน่วยงานที่ประเทศจีนตั้งขึ้นมีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการคลังและมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ดำเนินงานร่วมกับประเทศกำลังพัฒนาเพื่อพัฒนาการบริหารประเทศการปกครองและการศึกษา นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแถลงเรื่องการตั้งสถาบันความร่วมมือและการพัฒนาใต้ๆเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2558 ในที่ประชุมฉลองครบรอบ 70 ปีของสหประชาชาติเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ด้านการพัฒนาและความร่วมมือ เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยชิงหวา ชิงหวา University พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ชิวยงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำมหาวิทยาลัยชิงหวาเฝ้าทูลละอองพระบาท มหาวิทยาลัยชิงหวาตั้งขึ้นเมื่อปี 2454 เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมมีศิษย์เก่าเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงนักธุรกิจชั้นนำและผู้นำประเทศถึง2 คนคือนายหูจิ่นเทาและนายสีจิ้นผิงปัจจุบันมหาวิทยาลัยชิงหวาเปิดสอน 21 คณะใน 59 สาขาวิชามีคณาจารย์ประมาณ 3,800 คนและมีนักศึกษามากกว่า 49,000 คน โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรและการพัฒนาชนบทเน้นการสร้างคลังทางความคิดสร้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านและสร้างนวัตกรรมเพื่อสร้างให้จีนเป็นประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในทุกๆด้าน โอกาสนี้มหาวิทยาลัยชิงหวาประกอบพิธีถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณด้วยทรงเพียรพยายามพัฒนาการศึกษาพัฒนาคนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้านอกจากนี้ยังทรงสร้างความสัมพันธ์ด้านการศึกษาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจระหว่างไทยจีนให้มั่นคงและยั่งยืน มีศาสตราจารย์หวังหงเหวยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยชิงหวากราบบังคมทูลเฉลิมพระเกียรติในการถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์และศาสตราจารย์ชิวหยงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำมหาวิทยาลัยชิงหวาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเกียรติบัตรตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ หลังพิธีถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยชิงหวาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลประสบการณ์การศึกษาในมหาวิทยาลัยชิงหวา โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเรื่องการทรงงานช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเริ่มจากส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพอนามัยดีจะได้มีกำลังศึกษาเล่าเรียนเป็นการช่วยแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนต่อมามีหลายหน่วยงานสนับสนุนเป็นการช่วยเหลือพึ่งพากันมีโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเมื่อเดือดร้อนหรือประสบภัยทุกคนช่วยกันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องกัน
The knowledge, not only about
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนมหาวิทยาลัยปักกิ่งและมหาวิทยาลัยชิงหวาในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าทางการจีนเห็นว่าด้านการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสร้างประชากรที่มีคุณภาพและเชี่ยวชาญด้านต่างๆคิดสร้างนวัตกรรมใหม่ๆประดิษฐ์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเพื่อพัฒนาประเทศให้มีคุณภาพเป็นการลงทุนทางวิชาการถือเป็นนโยบายสำคัญของประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชอุตสาหะประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาไทยได้รับความรู้ประสบการณ์ได้ศึกษาวิชาการแขนงต่างๆได้เห็นวิวัฒนาการใหม่ๆทางด้านวิชาการเมื่อสำเร็จการศึกษาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญช่วยพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวหน้าทันการต่อไป โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำมหาวิทยาลัยชิงหวาตั้งพระกยาหารเย็นถวายในโอกาสที่มหาวิทยาลัยชิงหวาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเกียรติบัตรตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ